สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพรมหานิยม ดิฉันนางสาวกนกพรมหานิยมค่ะ พ่อกนกพรมหานิยมนะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า เราใช้กระดาษ เอ สี่ ขนาด กระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษร้อยปอนด์
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ไม่ใช่ คุณพ่อจบการศึกษา ไว้เลยเราพูดไม่ได้เอาใหม่นโยบายการคลังประเภทนี้เพื่อแก้ปัญหาระบบตกต่าง เสียน เทียน อ่าพูดไม่ได้ เทียน นโยบาย สวัสดี วันนี้กูนะ จะมา สรุปหัวข้อผลจากการขยายตัวของลัทธิการก่อการร้าย ตั้งใจฟังด้วยนะอีดอก สวัสดีค่ะ ดิฉันจะมา <laughs> ไม่ใช่เอาใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีพร้อมกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับผมนายสรศักดิ์มีบุญญานะครับ ฉัน
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมนายสรศักดิ์มีบุญญานะครับนักเรียนม ห้าทับแปดนะครับเลขที่สิบห้าครับ ตัดดิ
เอาจะสวัสดี
ขอโทษ
สิบห้าครับ
ดิ ดิฉันนางสาวพนภาแซ่ลิมนะคะ อยู่ชั้นม ห้าทับแปดเลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ สาวเอง
ก็ ก็
วางตรงนี้อ่ะ
I'm like
ซื้อมา จะไปเอาที่ตั้งอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไลกิ้งไลกิ้งกิ้งจ้า อร่อยมากเลยนะ
เฮ้ยเอารูปหลุดของเขานี่ดีกว่าคลิปวิดีโอหลุด
ขำที่หาย
อันนี้ได้ปะ
แบบไหนมึงจัดที่ก่อน
โอ้โห คอหาย
ไอโอ๊ต
เออคอหายมันต้องไปตั้งไกลๆเลยอ่ะ
ฟอนฟอนรับมา
อุ้ยอุ้ยแต่รับได้นะ
ไกลๆแล้ววางที่
ถ้ายืนแบบนี้เห็นอยู่นะ ใช่ปะ
เออแต่คอเขาหาย
ไม่มีก็จะผูกกับคอก็ได้ คัตเตอร์กรรไกรสายเคเบิลท่อหนึ่งเมตรห้าแค่นี้จบก่อนง่ายๆเลยขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำการตัดขวดตัดยาวเท่าไหร่ครับคุณ
อืม อืม เออ
เออบอกแล้วความยาวเท่าไหร่ มันถ่ายไว้แล้วเหรอ
<laughs> ไม่รู้
แต่มันถ้ามึงเอาไปลงปะ โดนถ่ายคลิปกูแล้วรู้ ทำไมคนแบบนี้วะ
จริงป่ะ
อะไร